สวัสดีพี่น้องจ้าพี่น้องมื้อนี้ได้ตีนไก่พี่น้องสิมาต้มเอ่อซุปเปอร์ตีนพี่น้องอ่าข่อยต้มน้ำหนึ่งก่อนเด้อพี่น้องเด้อต้มน้ำน้ำตีนไก่ออกน้ำหนึ่งซะก่อนเพราะว่ามันจะเป็นคอลลาเจนหลายผดเนาะมาดูกันค่ะซุปเปอร์ตีนคอลลาเจนเยอะมากมายนะพี่น้องจ้าอันนี้เอาน้ำน้ำใหม่มานี่เอาเทน้ำออกเนาะน้ำต้มน้ำแรกบาดนี้จะมาปรุงเด้อค่ะเด้อจะมามีเครื่องอย่างในข่อยเฮ็ดนะ สามอย่างข่าตะไคร้ใบมะกรูดพี่น้องทุกอย่างแข็งหมดนะ เมืองนอกได้กินของแข็งพี่น้องจ๋า <laughs> ของแสแข็ง <laughs> แข็งเมื่อตีนไก่กับแข็งคือดื้อพี่น้อง ใส่เกลือ เกลือเม็ดใหญ่เนาะพี่น้องจ๋าแล้วบัดนี้ข่อยใส่หอมพร้อมดิหอมแขกเนาะหอมแดงหอมแดงแขก อันนี้เป็นเครื่องปรุงต้มแซ่บต้มตรีนแล้วก็จัดการตรีนเลยเพราะว่าน้ำเดือดแล้วนี่พี่น้องเขาลวกน้ำหนึ่งออกแล้วต้มน้ำหนึ่งออกแล้วมันจะมันสิบ่เป็นแขนอุ่นตุนเด้อพี่น้องลองมึงเด้อมันจะไม่เป็นแขนอุ่นตุนมาดีกว่าสิเอาบักพริกมาใส่เนาะใส่พริกลงไปค่ะพริกนี่ทรงสดอยู่พี่น้องทรงบ่แข็งปานใดแล้วก็ขาดไม่ได้รสดีคู่ครัวรสดีขอไปใส่ผงนัวด้วยพี่น้องเพราะว่าขอใส่รสดีแล้วอืมเฮาต้มน้ำหนึ่งแล้วมันมันสุกแล้วได้ตีนไก่พี่น้องมันนี้รอให้เดือดเนาะค่ะเนาะรอให้เดือดแล้วก็จะมาปรุงน้ำปลาและมะนาวด้วยค่ะเด้อขึ้นน้ำลายแตกลัดแล้วบัดนี้รอให้เดือดแป๊บใกล้แล้วพี่น้องเรียบร้อยแล้วข่อยใส่น้ำบักนาวเด้อพี่น้องเด้อใส่น้ำมะนาวนะคะน้ำมะนาวขวดมาจากประเทศไทยพี่น้องจ้ะใส่หลายสมหลายใส่เบิดเลยสุดท้ายแล้วสมๆยังค่อยแซ่บนะแล้วก็เพิ่มน้ำปลานิดหน่อยมีเห็ดเข็มน้ำพี่น้องจ้าเอาเห็ดเข็มใส่พร้อมนี่ได้เห็ดเข็มมาเปิดเห็ดเผิงกินเห็ดเข็มเปิดเห็ดเข็มแล้วก็ไปกินเห็ดเผิงพี่น้อง <laughs> ข้าวเดียวกับสุกเนาะเห็นเห็ดเข็มแล้วอยากสุกี้งวดหน้าสิต้มใส่เห็ดเผิงมานี่ฟดลัวลัวลัวน้ำปลานิดหน่อย เห็นหุงบ่พี่น้อง นั่น แมวกับมาเอิญแล้วแมวอยากแห่ตีนไก่เด้นี่ ต้มซุปเปอร์ตีนน้ำใสบะเขือเทศไม่ใส่ <laughs> มีแต่บะเขือเทศหน่อย อ่าอุ้ยสมดีเป็นตะนายเบาใจแซ่บๆนวดแล้วพี่น้องจ๋า มานี่ปิดท้ายด้วย ชี จีนหอม ชีฝรั่ง สดสด มาเด้อวันนี้พี่น้องจ๋ามาสดน้ำกันเด้อค่ะเด้อ จะฝ่าวแมวข่อยอัน ต้มตีนไก่ก่อนเดี๋ยวข่อยเดี๋ยวน่ากินให้กิน คุณน่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะเรียบร้อยแล้วมาเด้อบัดนี้มาสดน้ำกัน ต้มตีนไก่สูตรข่อยพี่น้อง รับรองแซ่บแน่นอนเพราะว่าเฮ็ดเองกินเองและก็แซ่บเองค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะพี่น้องจ๋าขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กันมาตลอดเนาะขอบคุณทุกคนติดตามนะพี่น้องขอบคุณกับคนที่ กดกระดิ่งกิ่งกลางให้นะเป็นกำลังใจให้ด้วยดีเสมอมาขอให้อยู่ดีมีแห้งมีความสุขหลายๆเด้อพี่น้องลำลำรวยรวย ถึงลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งทุกท่านค่ะ มาเด้อบัดนี้บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ